พี่น้องสุขุสุขคนเด้อพี่น้องพามาหาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ที่ภูเขาค่ะ พี่น้องค่ะ ชมบรรยากาศพี่น้องมาค่ะ รีวิวสวยๆพี่น้องกับช่องสาวบ้านฮี channel พี่น้องค่ะ น้ำไหลนะพี่น้องเนาะค่ะนี่จะเป็นทางขึ้นภูค่ะพี่น้องสวยๆงามๆค่ะวิวงามๆสวยๆจ้ะภูเขาพี่น้องเอ้ยงามๆค่ะ กับช่องสาวบ้านฮี channel นะพี่น้องค่ะพามาหาหน่อไม้จ้ะอยู่งามๆสวยๆไปหาหยังแม่หาเห็ดบ่
บ่สิไปขุดลงมาบ่มาใส่อย่างนี้
ก็มา <laughs> ขายก็มาจ้าพี่น้องเส้นทางนี้นะพี่น้องเป็นมาหาเห็ดหาหน่อไม้นะคะเนาะภูเขาท้องฟ้าค่ะ ชมวิวสวยๆเลยพี่น้องมาหาหน่อไม้คือกันค่ะหน่อไม้โจดพี่น้องค่ะหน่อไม้โจดค่ะ มีกอยนำเนี่ยพี่น้องภูนี่ค่ะภูอิหยังก็พันเด้อภูลุงพี่น้องพามาเที่ยวชมภูลุงค่ะวิวสวยๆบรรยากาศดีๆพี่น้องพระลานหินงามๆจ้ะพี่น้องพระลานหินสวยๆค่ะกับช่องสาวบ้านฮี channel นะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นทางขึ้นภูเลยพี่น้องภูลุงค่ะค่ะเพิ่นพากันขึ้นไปสินี่แหล้วพี่น้องพูนค่ะ สุดพุ่นละพี่น้องไปภูค่ะ อีแม่เราสิมาขุดก่อยอยู่ละว่าเบิ่งหันค่ะ ที่นี่บ้านหนองผักแว่นอำเภอโพไซจ้าพี่น้องค่ะชีนี่ค่ะหน่อไม้โจดก็หลายหลายพี่น้องเขาเจ้าหากันสนั่นค่ะสาวบ้านฮีก็ผ่านมาพี่น้องก็หักเอาได้ถุงหนึ่งค่ะ พอได้แกงนะพี่น้องนะค่ะพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้ค่ะค่ะเบิ่งพี่น้องน้ำตัวนี้ไหลลงมาแต่เทิงภูได้ค่ะเนี่ยลำน้ำใสๆงามๆพี่น้องค่ะ กับช่องสาวบ้านฮี channel เด้อพี่น้องค่ะป่าไม้อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพุ่นน้ำใสๆค่ะ ไหลลงค่ะภูเขา สวยๆ พี่น้องค่ะ ค่ะ บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง บรรยากาศงามๆ ค่ะ กับช่องสาวบ้านฮี channel เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ จะสิบ่ได้พลาดในแต่ละคลิปที่สาวบ้านฮีลงเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวบ้านฮีก็สิขอโตเด้อพี่น้อง บัดนี้ ได้หน่อไม้พอแกงแล้วค่ะ ก็จะเมือแล้วพี่น้อง บัดนี้ เลาะขายข้าวเหมาต่อนำค่ะ ได้หยังกะเนาะพี่น้อง ชมธรรมชาติสวยๆ ค่ะ นี่ค่ะ เส้นทางในการหาเงินแต่ละมื้อพี่น้อง เดินทางมาเส้นนี้แล้วค่ะ อำเภอโพธิ์ไทร บ้านหนองพะแวนพี่น้อง มีแต่วิวบรรยากาศงามๆ ค่ะ กับธรรมชาติค่ะ ช่วงนี้กะเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้กรีดยางพี่น้องค่ะ ฝนตกหลายพี่น้อง ตกเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ฝนจ้ะ ลำน้ำใสๆ นี่พี่น้อง เบิ่งๆ พี่น้อง ปลาค่ะ ปลาพี่น้อง ปลา พี่น้อง ลำน้ำใสๆ มีปลาค่ะ ธรรมชาติสวยๆ ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ จั่งสิบ่ได้พลาดในแต่ละคลิปของสาวบ้านฮีที่ ค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวบ้านฮีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้ะ ไปละเด้อ บาดนี้ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง จ้า